มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาติพัฒนากล้ามาอีกพรรค ร่วมตั้งรัฐบาลเพื่อไทย ล่าสุดตอนนี้ได้ สองร้อยสามสิบแปด เสียงแล้ว หลังจากที่พรรคเพื่อไทยแจ้งถึงความคืบหน้าการจัดตั้งรัฐบาลนะคะว่า หลังจากพรรคเพื่อไทยแถลงจับมือพรรคภูมิใจไทย ทำให้มีเสียงสสเป็นสารตั้งต้นจัดตั้งรัฐบาล สองร้อยสิบสอง เสียง โดยพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยอีก ห้า พรรคการเมืองประกอบไปด้วยพรรคประชาชาติ พรรคเสรีรวมไทย พรรคเพื่อไทยรวมพลัง พรรคพลังสังคมใหม่ และพรรคท้องที่ไทย จะแถลงข่าวร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยในวันที่ เก้า สิงหาคมเวลา สิบสองนาฬิกา ที่อาคารรัฐสภา จากนั้นวันที่ สิบ สิงหาคมพรรคเพื่อไทย จะแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคชาติไทยพัฒนาที่อาคารรัฐสภาเช่นกัน ล่าสุดวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพรรคชาติพัฒนากล้าเป็นอีกพรรคการเมืองล่าสุดนะคะ ที่จะเข้าร่วมการจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย และจะร่วมแถลงในวันนี้ สิบสองนาฬิกาเช่นกัน โดยพรรคชาติพัฒนากล้านั้นจะมีสสสองเสียง ทำให้เมื่อรวมทุกพรรคการเมืองที่จะเข้าร่วมรัฐบาลตอนนี้นะคะ มีเสียงรวมทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบแปด เสียงแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ